ซื้อ บัตรค่าเข้า200 บาท เดี๋ยวเอาไปแลกอาหารข้างใน ถึงแล้วมาลัยฟาร์ม นี่มีลิง โฟกัสเห็นลิงไหม เห็นลิงปะลูก โฟโต้อันนั้นอะไรคะ เต่า ไปดูซิมีอะไร เต่ายักษ์นี่เอง ว้าว มา ไหนเดินต่อไปอู้หู งูตัวใหญ่มาก
ว้าว
อุ้ยโฟโต้
นี่ของปลอมเปล่า
ไม่ปลอม
เอ้ยของปลอมเปล่า
ไม่ปลอม
ของปลอมแน่เลย
โฟกัสดูงูเร็วโฟกัสเห็นงูเปล่าต๊อบเข้าไปใกล้หน่อยก็ได้ ต๊อบเข็นโฟกัสเข้าไปหน่อยนึง
ตัวมันชัวร์
ไม่หรอกค่อยๆดูกัสนี่งูงู
นี่ลอกคราบใช่ไหม
งูเออใช่ลอกคราบ เป็นแผ่นๆเลยอะ
มีอะไรเข้าไปอีกอะหมา
ยังติดอยู่ที่ตัวอยู่
เออ
มามีอะไรเข้าไป
ถ่ายรูปถ่ายรูปเช็คอิน มาลัยฟาร์มดำเนินสะดวก นี่ก็เดินตามทางมาเรื่อยๆอู
ไปดู
้ ใช่
ไปอีกสิมามา
เดี๋ยวดิมาม่าถ่ายด้วย
เราตามมาเลย
เราตามมาถอยเดินมาเดินมา
ผมชมพู่มีเลิศนิดๆมันโคตรเข้าทางผมเลยผิวขาวสวยใสผมยาวสักนิดอยากได้เป็นแม่สาว
เห็นชิงช้าไม่ได้เลย
ผม
มา ไป พร้อมไวกิ้งอ่ะเนี่ย <laughs> ไวกิ้งอู้
ไม่มามา
อู้
เรา
บ้า
อยากอยู่ข้างหน้า
ไวกิ้งไวกิ้ง ได้เลยไปให้ป๊าป๊า
ไม่ต้องเอาถือ
ได้
ไป
ถือหน่อย
เดินไปเลยเดินไปเลย
โอ้ย มา
นี่อยู่ ดู น้องกระต่ายรออยู่ฝั่งนี้โฟโต้กับโฟกัสก็ให้ฝั่งนี้
ไม่ได้จะกินอะไรเลย
โถ โอ้ตั้ง 4-5 ตัวเนี่ยโฟโต้รู้เปล่า
ทำไมไหนหนูไม่เห็นเลย
ยื่นให้พี่เขายื่นให้พี่เขากัส
ปากกาให้
<laughs> เอาโฟกัสไปหยิบหนึ่งตะกร้าโฟโต้สอนน้อง
จะไป
พี่เขาให้แล้วเนี่ย ให้น้องถือเก่งมาก ไม่เอาหรอ ผ่านกระต่ายมาตรงนี้อะไรก็กระต่ายอยู่ ว้าวแพะแกะ แกะดูชูคอมาโอ้ตัวใหญ่เลย
วัว
โอ้ไม่เอาเหม็นนะ
วัว ใส่แมสใส่แมสไป
ตั้งไหนอะ
ขี้มันก็เหม็นอยู่แล้วแหละ วัววัวโฟกัสวัวลูกวัว คาวัว
หนูไม่เอาเหม็นนะ
คนดูแกะ เรามาหลบอะไรตรงนี้แกะอยู่ด้านหลังมาม่านี่โอ้โอ
โอ้ยได้ยินเสียงไหม
<laughs> เสียงอะไร แกะ มีแกะด้วย ไหนร้องอีกทีสิ
แม่มาอยากให้อาหารกวาง
กวางเหรอกวางให้อะไรคะ
หนูไม่อยากหนู
แครอทกับผักบุ้งกับแครอท
กวางให้แครอทกับผักบุ้ง
อยากดูจระเข้ให้พี่เขา
โฟโต้จะให้อะไรคะ เขา ให้ครูโอ้โหเป็นเม็ดเลย ผักบุ้ง
นี่รอ
ไป กวางรอเลย
หนูอยากเอายากอ่ะ
ผักบุ้งผักบุ้ง ผักบุ้งโฟโต้ยื่นดีๆกวางหิว
หายใจอ่ะมันไม่ถึงแล้วลูก
มันไม่ถึงเรามันออกมาไม่ได้
เก่งลูกเก่ง
มามาอยากเอา
เอาเลย
อยากถือสองอันน่ะ
เก่งมาก
โฟโต้เอาเลยกวางหิวเนี่ย
กันให้ไหม
โอเค <laughs> โอ้ ไปแล้ว ปลาไปหาโฟกัสแล้ว
เฮ้ยเลยเลย
เต็มเลย โอ้โหดุบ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 เลยโฟโต้ดูแล้ว
มันเบียดกันเลย
มันเบียดกันเลยใครจะได้กินเนี่ย ว้าวเต็มเลย
การทำอย่างนี้
จระเข้ เราต้องขึ้นบันไดไปดู เอาโฟโต้เดินขึ้นไปเลย โอ้ ไหนเขาบอกว่าสำหรับสะพานนี้สำหรับผู้ที่มาตกจระเข้เท่านั้นค่าอาหาร60 บาทต่อถัง โอ้โอ โอ้ ว้าว จระเข้เต็มเลย ไหนโฟกัสโฟกัสโฟกัสเห็นจระเข้ไหมลูก โฟกัสเห็นจระเข้ไหม
จระเข้ไหม
จระเข
ไหนอยู่ไหนจ้ระเข้อยู่ไหน
โอ้ ไหนลูก
โอ้นี่หรอ
ว้าว ไหน แล้วโฟโต้ยืนอยู่ตรงนั้นเหรอ โอ้เนี่ย ขึ้นมาแล้วว่ายน้ำขึ้นมาแล้ว นี่นกกระจอกเทศ ออทิส ว้าว โฟโต้ให้อาหารกวาง หยิบได้เลยแครอท
มา
ไปโฟโต้หยิบเลยป๊าป๊าช่วยป้อนหน่อย
มา
ไป
ไปเลย
ไปดิ
อันยาวๆเนี่ย
ไปเลย เก่ง นี่ให้อาหารอะไรเนี่ย แพ้แก่ ม้าแคะกวาง ว้าวโฟกัสด้วยไหมลูก โฟกัส ตรงนี้มีกรงนก เขาบอกว่าข้างล่างรอบๆนี้มีจระเข้ตัวใหญ่หนึ่งตัวเนี่ยตรงในน้ำมีหนึ่งตัว ดูเสียงนกเอ้ นกกินอะไรเนี่ย กวางมาแล้วผักบุ้งผักบุ้งมาแล้ว ลุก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 มาแล้ว มาแล้ว มาแล้ว มาเลย ว้าว พ่อโอ้โหมันปีนขึ้นมาเลยนี่ไงตัวนี้มีเขาตัวใหญ่ด้วยเป็นตัวผู้นี่ตัวนี้ก็ตัวผู้
ไปแอบให้ตรงนู้น
ตัวนี้ตัวเมีย อ้าวมาแอบให้ในโฟโต้ดูดิตัวนี้มีเขาอะตัวผู้ตัวนี้ตัวเมียไม่มีเขาต้องเดินต่อไป
นกยู
อ๋อเอวาลาบีหรือเปล่าหรือจิงโจ้ไหนลองเดินไปดูซิแล้วหยุดทำไมล่ะก็เดินไปด้วยกันเนี่ย
อันนั้นคืออะไรอ่ะ
นกยูงยออูงอยูงไงที่โฟโต้เขียนน่ะ นกยูง
มาดูดีกว่า
เออ